สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
มาดูที่ข่าววุ่นทั้งเมืองตำรวจกู้ภัยโดนหลอกหลังได้รับแจ้งหญิงกระโดดสะพานเจ้าพระยาฆ่าตัวตาย ระดมกำลังค้นหาวุ่นนะครับสุดท้ายไม่มีแม้เงาครับ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองอ่างทองได้รับแจ้งว่ามีเหตุผู้หญิงนะครับกระโดดสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ หลังรับแจ้งจึงแจ้งเจ้าที่ตำรวจรุดไปที่เกิดเหตุนะครับพร้อมด้วยเจ้าที่กู้ภัยอ่างทองอาสามูลนิธิปอเต็กตึงจุดอ่างทองครับ โดยเมื่อไปถึงทางเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่กู้ภัยอาสาปอเต็กตึงก็ต่างกระจายกำลังค้นหาทั้งสองฝั่งแม่น้ำแต่ด้วยความมืดครับทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบาก และเมื่อสอบถามวัยรุ่นที่ลอยเรือตกปลาอยู่บริเวณใต้สะพานดังกล่าวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่มีใครเห็นหญิงสาวกระโดดสะพานลงมาแต่อย่างใดครับแต่ทางเจ้าที่ก็ยังไม่ละความพยายามยังคงค้นหาอยู่นานกว่า1ชั่วโมงครับ ร้อยตำรวจตรีประเสริฐศักดิ์วิพันธ์เงินนะครับเจ้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอ่างทองก็เปิดเผยว่าหลังได้รับแจ้งตนเองก็วิ่งขึ้นไปบนสะพานก็ไม่พบว่ามีผู้หญิงสาวร้องไห้เตรียมจะกระโดดน้ำตามที่ได้รับแจ้งและเมื่อเจ้าที่ช่วยกันระดมหานะครับก่อนที่จะไปสอบถามคนตกปลาก็ไม่พบว่ามีเหตุการณ์กรณีดังกล่าวนะครับและเมื่อสอบถามไปยังศูนย์วิทยุก็ไม่สามารถติดต่อคนแจ้งได้จึงคิดว่าโดนหลอกนะครับอยากฝากเตือนผู้ที่กระทำการดังกล่าวว่าอย่าทำอย่างนี้อีกเพราะไม่ใช่เรื่องที่จะล้อกันเล่นครับโดยหลังจากการพยายามค้นหาจนกระทั่งในใจคิดว่าถูกหลอกและไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริงทางเจ้าที่พร้อมทั้งกู้ภัยและสาวไปตึงก็ต่างแยกย้ายกันเดินทางกลับแบบเซ็งๆครับที่ถูกหลอกกันทั่วหน้าในครั้งนี้ครับ มาติดตามกันต่อครับความคืบหน้าพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยที่ไฟไหม้ครับ วันนี้เวลา 9:30 น.พันตำรวจโทพัฒน์พดุงรัตน์ครับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระบุรีพร้อมด้วยเจ้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบครับหลักฐานบริเวณตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยสาขาสระบุรีริมถนนสุดบรรทัดครับ หลังจากเมื่อคืนนี้นะครับเกิดเหตุไฟไหม้ตู้ ATM ดังกล่าวจนเสียหายทั้งหมด4ตู้ครับประกอบด้วยตู้เบิกถอนเงิน2ตู้ปรับสมุดบัญชี1ตู้และบริการโอนเงิน1ตู้ครับ ส่วนความเสียหายเบื้องต้นพบร่องรอยจากแรงระเบิดของตู้ ATM ทำให้กระจกหน้าอาคารแตกร้าว1บานและเศษกระเบื้องพร้อมทั้งแผ่นกันสาดที่ติดอยู่ด้านหน้าตู้ ATM เสียหายจากเปลวเพลิงด้านชาวบ้านที่มาใช้บริการเผยว่าไม่รู้ว่าตู้ ATM ดังกล่าวนั้นเกิดเพลิงไหม้เมื่อคืนนี้ซึ่งปกติจะมาใช้บริการที่ตู้ ATM ดังกล่าวประจำส่วนหากใช้ไม่ได้ต้องเดินทางไปจุดบริการอื่นซึ่งไกลออกไปจึงอยากให้ทางธนาคารนั้นเร่งปรับปรุงหรือเปลี่ยนตู้ให้โดยเร็วที่สุดครับเนื่องจากมีผู้ใช้บริการจุดนี้เยอะนะครับ ส่วนสาเหตุนะครับทางเจ้าที่ก็ได้สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์และตรวจสอบจุดเกิดเหตุเบื้องต้นไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ซึ่งหลักฐานในจุดเกิดเหตุไม่พบว่ามีการวางเพลิงแต่ประการใดประกอบกับได้สอบสวนเจ้าหน้าที่ธนาคารและตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจรส่วนเงินครับทางธนาคารแจ้งว่าไม่น่าจะได้รับความเสียหายเนื่องจากธนบัตรทั้งหมดส่วนใหญ่ถูกเก็บไว้ในกล่องเหล็กมิดชิดส่วนจะได้รับความเสียหายบ้างก็เป็นส่วนน้อยส่วนเงินทั้งหมดที่บรรจุอยู่ในตู้ ATM ล่าสุดยังไม่ทราบจำนวนว่ามีเท่าไหร่ครับต้องรอให้เจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมาตรวจสอบซึ่งอยู่ระหว่างเดินทางส่วนต้นเพลิงเหตุไฟไหม้เจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่ามาจากกล่องวงจรไฟฟ้าที่ติดตั้งอยู่ด้านข้างตู้ ATM ด้านขวานะครับเกิดลักวงจรครับทำให้ไฟไหม้สายไฟและลุกลามต้นไหม้ตู้ ATM ทั้งหมดดังกล่าวครับ
น่าทั้งหมดนะครับ
สี่ตู้
อ่า
สี่
สี่ก็ไหม้ทั้งหมดทั้งสี่ตู้ครับ
เป็นวันหยุดด้วยเนี่ยเงินน่าจะมากกว่าปกตินะ มีการ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับท่าน <laughs> ไม่ทราบว่าเงิน
แล้วก็รู้จำนวนเงินไหมฮะ
ยังไม่ทราบครับ
ยังไม่รู้จำนวนเงิน
ต้องสอบปากคำท่านผู้จัดการอีกทีหนึ่งหลังจากตรวจพอทอมาตรวจพิสูจน์แล้วครับ
ที่จังหวัดตราดครับเปิดตลาดต้องชมบ้านบางเบ้าฟื้นเศรษฐกิจพิษโควิด -19 ที่สะพานบ้านบางเบ้าตำบลเกาะช้างใต้อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดครับ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเป็นประธานในพิธีเปิดงานตลาดต้องชมบ้านบางเบ้าพร้อมด้วยนายชนบรรลือวรรณพันธ์ครับผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตราดนะครับ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้อนุมัติงบประมาณให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดตราดดำเนินกิจกรรมช่องทางตลาดเชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าและบริการในตลาดช่วงวันหยุดยาวนะครับในชุมชนเพื่อกระตุ้นให้เกิดการกระจายส่งเสริมช่องทางการตลาดและเชื่อมโยงการจำหน่ายสินค้าและบริการในชุมชนครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดจุดจำหน่ายสินค้าชุมชนในการเยียวยานะครับทั้งผู้ประกอบการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์ดังกล่าวเพื่อประชาสัมพันธ์ตลาดต้องชมบ้านบางเบ้าให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศครับ โดยกิจกรรมดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากภาครัฐอาทิจังหวัดตราดอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดหอการค้าจังหวัดตราดอำเภอเกาะช้างเทศบาลตำบลเกาะช้างใต้พร้อมภาคเอกชนทั้งกลุ่มเทคฮีโร่เกาะช้างฮอลล์นะครับเกาะช้างคอร์ปอเรชั่นชื่อผู้นำชุมชนบ้างบางเบ้าโดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 ธันวาคม สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับนอกจากจะจำหน่ายสินค้าชุมชนอาหารต่างๆที่เน้นอาหารซีฟู้ดแล้วอาหารทะเลสดๆแล้วพร้อมการแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนบ้านคลองพร้าวและการแสดงดนตรีของกลุ่มนักดนตรีบนเกาะช้างอีกด้วยครับ มาดูที่โจรแสบครับฉวยโอกาสช่วงชุลมุนนะครับเมื่อพลเมืองดีนั้นจอดรถซูโม่เอ็กคากุญแจเอาไว้ช่วยโบกรถเผลอไม่ทันไรครับถูกลักขโมยต่อหน้าต่อตาครับ เมื่อเวลา 11:30 น.วันที่ 13 ธันวาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้รับเรื่องร้องเรียนจากพลเมืองดีว่าได้ถูกคนร้ายนั้นขโมยรถจักรยานยนต์ขณะที่จอดเสียบกุญแจคาเอาไว้แล้วลงมาช่วยโบกรถการจราจรนะครับเนื่องจากมีรถยนต์ชนท้ายกันบริเวณหน้าโรงเรียนวัดพิบูลสัทธรรมถนนสาย 9 กิโลหมู่ที่ 3 ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับ จึงรีบไปที่เกิดเหตุครับที่เกิดเหตุเป็นถนน2เลนขับขี่สวนทางกันที่บริเวณริมถนนพบพลเมืองดีทราบชื่อคือนายเฉลิมนะครับอายุ 37 ปีชาวจังหวัดชลบุรีครับยืนอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับพาผู้สื่อข่าวไปชี้ยังจุดเกิดเหตุโดยมีคนร้ายก่อเหตุและขโมยรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นซูโม่เอ็กซ์สีเทา หมายเลขทะเบียน1กไก่สเสือ3765ชลบุรีไปนะครับ สอบถามนายเฉลิมอายุ 37 ปีว่าก่อนเกิดเหตุนั้นรถยนต์น้องสาวได้ประสบอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายกันในบริเวณดังกล่าวตนเองจึงรีบมาดูแล้วก็พบว่าการจราจรนั้นติดขัด
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ
จึงได้จอดรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวโดยที่เสียบกุญแจคาไว้แล้วลงไปช่วยโบกการจราจรครับในขณะเดียวกันก็ได้มีคนร้ายเป็นชายสูงประมาณ 170 เซนติเมตรสวมเสื้อลายสก๊อตกางเกงขาก๊วยรองเท้าแตะเดินถือขวดน้ำอัดลมมาดูในที่เกิดเหตุแล้วฉวยโอกาสช่วงชุลมุนนั้นลักขโมยรถจักรยานยนต์ของตนหลบหนีไปตนเองตะโกนเรียกแล้วจะวิ่งไปแต่ก็ไม่ทันการครับอย่างไรก็ตามตนเองได้ให้พลเมืองดีช่วยไล่ตามแต่ก็ไม่ทันทางนี้ตนเองได้สอบถามชาวบ้านในบริเวณดังกล่าวก็พบว่าคนร้ายได้หลับนอนอยู่ในวัดพิบูลสันทธรรมก่อนที่จะเดินออกมาซื้อน้ำอัดลมหน้าวัดหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุดังกล่าวครับล่าสุดตนเองนั้นจะรีบเดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.ศรีราชาเพื่อให้เจ้าที่ตำรวจนั้นช่วยกันดำเนินการติดตามหารถของจักรยานยนต์ของตนนั้นคืนมาครับ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ